สวัสดีครับวันนี้นะครับนะก็จะมาใช้โปรแกรม ในการตัดภาพนะครับ ในการตัดภาพนะครับ เราจะใช้โปรแกรมที่เรียกว่าเป็น โปรแกรมนะครับนะ photopea นะครับ ถ้าถามว่าโปรแกรม photopea นะครับนะเป็นยังไงนะครับ photopea ก็จะคือเป็นโปรแกรมกราฟิก แบบออนไลน์นะครับนะ ที่จะใช้ในการตัดต่อ ภาพนะครับนะเป็นแบบ พวกภาพถ่ายนะครับ พวกภาพถ่ายต่างๆที่เราใช้นะครับนะก็จะมีการนำมาใช้ในการตัดต่อนะครับ ในการ ที่จะมีการตัดภาพนะครับเข้ามาเนาะอย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับ ตัวอย่างที่มีการทำแบนเนอร์นะครับ เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นก็คือเราก็จะเข้าไปในเว็บนะครับ ที่ชื่อว่า photopea นะครับ photopea นะครับ photopea จากนั้นนะครับเราจะทำการ Open ภาพเข้ามานะครับนะ แล้วเราจะใช้เครื่องมือนะครับ ก็คือเครื่องมือที่ใช้เราจะใช้เครื่องมือตัว pen นะครับ pen เป็นรูปปากกานะครับ เป็นรูปปากกานะครับ ในการที่จะ ตัดในส่วนของภาพหรือแบบที่เราต้องการนะครับ ทีนี้เมื่อเราตัดนะครับก็คือเราจะทำการ ตัดเอาเฉพาะส่วนที่เราต้องการนะครับนะ ก็คือการกด นะครับปากกาลงไปในแต่ละจุดนะครับนะ ให้เชื่อมโยงหากันนะครับนะ เช่นผมจะตัดรูปนางแบบนี้นะครับ ผมจะใช้ปากกานะครับเพนนะครับในการตัดนะครับแต่ละส่วนแต่ละชิ้นออกมานะครับ เป็นวัตถุเนาะนะครับ นี่ก็จะกดเข้าไปนะครับ มันสามารถที่จะปรับโค้งได้นะครับ ปรับโค้งนะครับ ความโค้งของเส้นนะครับ เส้นปากกานะครับ เราก็ปรับโค้งนะครับ ตามวัตถุนะครับ นี่ผมจะตัดเช่นผมตัด วัตถุนะครับนะก็คือจะตัดเข้ามานะครับกดเรากดเมาส์นะครับตัดเข้ามาประมาณ กินเข้ามากินในเนื้อของวัตถุเข้ามานิดหนึ่งนะครับนะแล้วก็ เวลาเราขยับนะเราจะใช้มือขยับนะครับนะเป็นมือเนาะเอาเมาส์ไปกดมือนะครับ ผมก็จะ ขยับนะครับ นี่นะครับก็จะตัดวัตถุนะครับนะก็คือเป็นการ กดตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงจุดสุดท้ายนะครับ จุดสุดท้ายก็คือจุดที่เรา เริ่มต้นนั่นแหละนะครับนะค่อยๆปรับนะครับนะปรับวัตถุนะครับ เราก็จะทำมาเรื่อยๆครับนะครับทำมาจน อันนี้ก็คือเราเริ่มต้นจากจุดแรกเนาะแล้วก็ถึงจุดสุดท้ายนะครับ ทีนี้มันจะมีคีย์ลัดนะครับคีย์ลัดก็คือเรากดที่ space bar นะครับนะตรงมือเรามันก็จะกลายเป็นมือนะครับ ตัวมือเราขยับวัตถุนะครับนะ ขยับแบบเนาะหรือว่าภาพที่เราจะตัดนะครับ ตัดถามว่าโปรแกรม photopea นะครับ photopea มันเป็นโปรแกรมที่ออนไลน์นะครับนะใช้ฟรีนะครับนะ ใช้ฟรีนะครับนะ พูดง่ายๆคือเมนูมันคล้ายๆกับโปรแกรมลิขสิทธิ์นะครับนะ นี่เราใช้มือขยับนะครับปรับวัตถุนะครับแล้วก็เรา ก็จะปรับ ไป จนถึงจุดเริ่มต้นนะครับ นี่ผมก็จะปรับนะครับแล้วก็ค่อยๆนะครับ ปรับโค้งนะครับตามเส้นเนาะนะครับ เมื่อเราปรับตามเส้นเรียบร้อยนะเราก็จะซูมเข้าซูมออกนะครับโดยใช้ตัว เขาเรียกว่าเป็นตัว แว่นขยายเนาะ ทีนี้เราก็จะมากดนะครับเพื่อที่จะให้เกิดจุดประที่วัตถุนะครับก็คือเรากดลงไปที่ path นะครับนะแล้วกดเมาส์ ลงไปนะครับที่ วัตถุนะครับนะตัวไหนที่มันไม่เกี่ยวเราก็ลบออกได้นะครับนะเรากดเข้าไปนะกดเมาส์แล้วก็กด ที่คีย์บอร์ดนะครับคือกด Ctrl ค้างไว้นะครับแล้วเอาเมาส์กดลงไปที่วัตถุนะครับนะ แล้วเราก็ทำการ Copy นะครับนะ แล้วก็จะทำการเปิดหน้าใหม่ขึ้นมานะครับเป็นหน้าใหม่ นะแล้วเราก็จะใส่นะครับ edit copy แล้วก็วางนั่นเองนะครับนะครับถ้าเรา copy มาแล้วมันเป็นสีดำแบบนี้แสดงว่า ตัว layer นะครับ layer เนี้ยนะครับอาจจะมี layer ที่ไม่ พูดง่ายๆก็คือเป็น layer ที่เกินมานะครับเราสามารถลบออกได้กดแล้วก็ลากไปใส่ถังขยะนะครับนะ แล้วเราก็กด นะครับที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับกด Shift ค้างไว้ก็ได้นะครับนะเพื่อเลือก2วัตถุเนาะ2 layer นะครับแล้วก็กดนะครับตัว path แล้วก็กดที่ปุ่ม Control นะครับนะ Copy นะครับแล้วก็ วางลงไปใหม่นะครับ นะแล้วก็ edit นะครับแล้วก็วาง นะครับเราก็จะได้ตัวแบบนะครับ นะตัวแบบที่เป็นพูดง่ายคือการตัดโดยใช้ตัว ปากกามันจะเข้ม หมายถึงว่ามันจะเนียนนะครับมันจะ แบบดีนะครับดีกว่าตัวอื่นที่เราตัดนะครับมันจะมีความคมเนาะ นะครับจากนั้นเราก็สามารถที่จะ Copy นะครับนะ Copy เอา ตัวแบบตัวนี้นะครับนะไปใช้งานได้นะหรือจะปรับในเรื่องของ ตัว Image แล้วก็ตัว Adjust นะครับเราสามารถปรับได้ปรับความสว่างความเข้มอะไรก็ได้นะครับนะ เป็นการปรับภาพพื้นฐานนะครับ หรือเราจะใช้ตัว ที่เป็น curve นะครับเป็น curve เป็นเส้นก็ได้นะครับ ไปที่ adjust แล้วก็ตัว curve นะครับแล้วก็ปรับนะครับเส้น นะครับ นะภาพมืดภาพสว่างแล้วยิงแสงเข้าไปนะครับนะ ก็ได้คือนะครับ เมื่อปรับแล้วตอบโอเคปุ๊บนะครับ ทีนี้เราจะเอาภาพไปใช้นะครับ ก็คือเราสามารถ Copy นะครับ Copy ภาพนี้นะครับนะ Copy อย่างเช่น ผมจะเอาไปใช้ในตัวโปรแกรม Canva เนาะก็ Copy เลยครับ แล้วก็ไปเปิด Canva ขึ้นมานะครับ เปิด Canva ขึ้นมาแล้วก็ Ctrl V นะครับนะวางลงไปก็ได้นะครับ Ctrl V หรือว่าไปที่ Edit แล้วก็วางนะครับ ก็ได้เหมือนกันคลิกขวาแล้วก็วาง ปึ๊บนะครับ เราก็จะได้นะครับนะภาพที่เราตัดมาเนาะ นะครับอันนี้คือใช้โปรแกรม photopea ในการตัดนะครับ ก็เป็นเทคนิค ในการทำนะครับ สวัสดีครับผม